สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับหุ้นนิเคอิเช้าก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันวันละ2รอบนะครับรอบเช้ากับรอบบ่ายนะครับรอบเช้าก็ 9:30 นเหมือนเดิมนะแต่รอบบ่ายเลื่อนไปเป็นออกบ่ายโมงครึ่งนะครับขยับไปตั้ง ครึ่งชั่วโมงนะครับพยายามระมัดระวังด้วยนะครับ แต่เมื่อวานนี้รอบบ่ายก็เข้านะรอบเช้าหลุดนะครับรอบบ่ายเข้านะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรอบเช้า 9:30 นมีอะไรบ้างมาชมกันเลยนะครับ นิเคอิเช้าวันที่12นะครับ4 5 6นะขอเน้นที่4กับ5นะครับ4 5 6 7 8 9 0นะครับวินกันนะ มาดูกันที่4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4นะครับ5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5นะครับ ถ้า6มาล่ะ6มาก็6 8 9 0นะครับ6 8 6 9 6 0นะไปกลับด้วยนะครับไปกลับด้วยนะครับ ครับมาดูใกล้ๆหน่อย ขอเน้นที่5นะเลขคี่นะครับประมาณนี้นะครับ เลข5 8 9 0อยู่ไหน8 9 0อยู่นี่นะครับประมาณนี้นะครับ4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4 5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5นะครับ ครับ ครับ ดูซิขานี่ มาดูใกล้ๆนะครับเน้นที่5เราก็ดูที่5นะครับเป็นหลักนะ5ส่วนใครวิ่งลูดนะครับส่วนเลข4ใครชอบก็จัดไปนะครับอันนี้6ใครชอบก็จัดไปอันนี้วินนะครับวินนะครับใครชอบก็จัดไป ลูดวิ่งขอเน้นที่5นะครับ มองเห็นไหม จานเอา ครับตามนี้นะครับโอเคครับเรียบร้อยแล้วนิเคอิเช้านะครับ ชนชอบค่อยนำไปใช้นะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปก่อนนะครับกอดทุนไว้แน่นๆนะครับอย่าให้ทุนหลุดหายนะประมาณนี้ถ้าเหนื่อยให้พักนะครับถ้าเหนื่อยให้พักก่อนถ้าโมโหก็ให้พักให้หยุดนะครับทันไม่ทันช่างมันทุนเรายังอยู่เหมือนเดิมอย่าไปเอาชนะมันเพราะอารมณ์นะครับของพวกนี้ใช้อารมณ์ใส่มันไม่ได้หรอกมันมีแต่จะไปกับไปพอหมดตัวนู่นแหละอาจารย์เคยเป็นอยู่พอหมดตัวเท่านั้นแหละค่อยคิดในใจโอ้ซะดีกูบ่เล่นอะไรเงี้ยค่อยใจเย็นลงนะพอหมดตัวแล้ว คราวนี้ก็มากุ้มใจสิไปหาทุนมาใหม่ อีกทุนเก่าก็ยังหาใช้คืนเขาไม่ได้ประมาณนี้ก็คือเอาเงินร้อนมาเล่นนั่นแหละผลสุดท้ายก็สลบนะครับ โชคเราไม่ได้มาทางนี้นะครับ ให้หยุดพักเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เพราะอาจารย์ผ่านมาหมดแล้วตรงเนี้ยตั้ง20-30 ปีแล้วผ่านมา ล้มลุกคลุกคลานจนกระทั่งเดี๋ยวนี้รวยแล้ว ไม่ได้รวยเพราะเล่นนะ <laughs> รวยเพราะหยุดนะบอกไว้ก่อนนะ รวยเพราะหยุดเล่นนะ <laughs> รวยเพราะพักนะ มีเท่าไหร่ก็กินเท่านั้นไม่ได้หวังรวยจากมันหรอก <laughs> ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ <laughs> ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ